ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอ แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับดาวคุณธรรมทุกท่านนะครับ จาก ใจจากผู้บังคับบัญชา นะครับ ก็ผมในนามตัวแทนผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจนะครับเพราะว่ารางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากผมก็และผู้บังคับบัญชาหลายท่านก็ก็เคยได้รับนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าพวกท่านเป็นคนดีพวกท่านเป็นตำรวจที่ดีนะครับทุกครั้งที่เราติดเครื่องหมายนี้ไป ผมก็ยังติดอยู่เครื่องหมายนี้ยังติดอยู่ที่ไปรับเสด็จนะครับ เป็นเครื่องหมายที่ทรงเกียรติมากนะครับ บ่งบอกว่าเราเป็นตำรวจที่มีคุณภาพเป็นตำรวจที่มีวินัยเป็นตำรวจที่ มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์รับใช้ประชาชนและประเทศชาติสถาบันนะครับก็ขอให้พวกเรา รักษาความดีนี้ไว้นะครับ แล้วก็การที่ได้มา ด้วยเครื่องหมายนี้นะครับผมเชื่อว่าบางท่านก็รู้ บางท่านก็ไม่รู้นะครับว่าเราได้มาจากอะไรนะครับ รางวัลพวกนี้นะครับซึ่งเป็นรางวัลเกียรติคุณที่มันพิจารณาโดยที่ไม่ได้เกิดจากการวิ่งเต้นไม่ได้เกิดจากการไปร้องขอนะครับมันเกิดจากการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผล ในสิ่งที่เราทำนะครับเกิดจากการครองตนนะครับ ดูแลร่างกายดูแลการแต่งตัวดูแลการปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงหน้าที่นะครับ ให้ให้ตรงหน้าตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับครองตนครองคนนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน นะครับอยู่อย่าง มีความสุขทำงานกันด้วยประสานงานกันอย่างสอดคล้องนะครับครองงาน ผลการปฏิบัติงานเป็นที่ยอมรับผลการปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์นะครับว่า เราได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีนะครับครองตนครองคนครองงานเนี่ยเนี่ยครับสิ่งที่เขาใช้ในการพิจารณา ให้พวกท่านได้รับรางวัลที่ทรงเกียรตินี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยท่านก็ไปตั้งหลักครองตนครองคนครองงานมันอาจจะดู เคยคุ้นหูมาแล้วแต่จริงๆมันคือยังเป็นหลักตลอดไปในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรา นะครับงั้นก็ต้องกราบขอบคุณท่าน ผู้บัญชาทุกท่านนะครับที่มา เป็นเกียรติ มอบรางวัลให้กับพวกเรานะครับ ที่อาจจะไม่ได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากจะมาร่วมงานนะครับทุกท่านติดภารกิจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผู้เข้าผู้เข้าร่วมรับรางวัลเนี่ยก็ ติดภารกิจนะครับทุกหน่วยเราเป็นหน่วยที่มีความสำคัญ มากๆนะครับเป็นหน่วยงานที่ สถาบันนะครับนะครับพระมหากษัตริย์ให้ความไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ผมพูดไปแล้วว่าการครองตนครองคนครองงานเนี่ย เลเวลของเราระดับการรักษาคุณภาพของเรา คงจะเหมือนกับทั่วไปไม่ได้นะครับเราจะต้องเหนือกว่า เข้มข้นกว่ามุ่งมั่นกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่จะต้องพิทักษ์ ปกป้องดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งนะครับ นะครับก็ขอฝากขอให้ พวกเรารักษาความดีเช่นนี้ตลอดไปนะครับสุดท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยขออวยพรให้พวกท่านทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยทุกประการด้วยขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประเทศไทยนี้นะครับแล้วก็พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้านะครับขอให้ปกปักรักษาพวกเราทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ
แสดงความเคารพผู้บังคับการปฏิบัติการพิเศษปลดองค์
ครับ
ยกอกอึ๊บ ขออนุญาต